โจทย์วันที่ ยี่สิบ มกราคม บริษัทจ้างบริษัทโซน่าจำกัดซ่อมคอมพิวเตอร์เป็นเงิน สองพัน บาท ได้รับใบส่งของใบแจ้งหนี้เลขที่ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง รายการค้านี้มีการเพิ่มฐานข้อมูลใหม่ดังนี้ หนึ่ง เพิ่มรหัสสินค้า จี หก ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ ชนิดสินค้า แปด เท่ากับค่าใช้จ่ายอื่นๆ และใช้หน่วยนับ ศูนย์สอง ชื่อครั้ง สอง เพิ่มกลุ่มสินค้ารหัส ศูนย์สอง ค่าบริการจับคู่หน้าบัญชีซื้อสดกับบัญชีค่าจ้างและค่าบริการ และจับคู่หน้าบัญชีซื้อเชื่อกับบัญชีค่าจ้างและค่าบริการ เปิดโปรแกรม Smartbiz นะครับ เข้าระบบบริหารสินค้าคงคลัง กด Workflow เข้า Setup Master File เข้าเพิ่มและแก้ไข กด เอฟ สาม เพิ่มครับ รหัสสินค้า จี หก ครับ ชื่อสินค้าไทย ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ครับ ชนิดสินค้า แปด ครับ กลุ่มรหัสสินค้า สิบ ศูนย์สอง ครับ หน้าที่สอง หน่วยนับมาตรฐาน ศูนย์สอง Enter ครับ กด เอฟ สิบ บันทึกครับ Yes ครับ สินค้า กด Exit นะครับ กด Setup Master File เข้าเพิ่มและแก้ไขรายการกลุ่มสินค้า เลือก ศูนย์สอง ค่าบริการ กด กดแก้ไขครับ จับคู่บัญชีซื้อสดนะครับ จับคู่บัญชีซื้อสดกับบัญชีค่าจ้างค่าบริการนะครับ โอเคครับ จับบัญชีซื้อเชื่อนะครับ จับกับค่าจ้างและค่าบริการนะครับ กด เอฟ สิบ บันทึกครับ <coughs> กดออกครับ เมื่อ setup ฐานข้อมูลเสร็จแล้วก็จะเริ่มรายการวันที่ ยี่สิบ เลยนะครับ เข้าระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า กดเข้า Workflow กดเข้า Invoice บริการ กดเข้า สองจุดสอง ซื้อเชื่อ กดโอเค กด เอฟ สาม เพิ่มครับ เลขที่อ้างอิง สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันที่เอกสาร ยี่สิบ ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ผู้ขายรหัสกดจุด Enter ครับ เลือก เอส สอง นะครับ บริษัทโซน่าจำกัดตามโจทย์ กดโอเค T กดแปดครับ รหัสกดจุด Enter เลือก จี หก ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ จำนวน หนึ่งครั้ง ราคาต่อหน่วย สองพัน โอเค โอเคครับ ยอดสุทธิก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ กด เอฟ สิบ บันทึก ก็จะขึ้นมาดังนี้นะครับ กด เอฟ สิบ บันทึก ไม่พิมพ์นะครับ กด No